้อย่าซ้ำไปบ่นมันลำคาญหูเดี๋ยวมันจะสร้างความลำคานแล้วเขาจะไม่อยากฟังเพราะฉะนั้นให้ชัดถ้อยชัดคําไว้ประการที่สามข้อความชัดไม่พอเสียงต้องดีด้วยเพราะเสียงเปรียบเป็นวิญญาณถ้อยคําเป็นร่างเสียงเป็นวิญญาณเมื่อถ้อยคํามีเสียงเมื่อไรก็เหมือนกับวิญญาณเข้าสิงในร่างมันจะทาให้ร่างนั้นดิ้นได้กระโดดได้มีความร,รู้สึกมีชีวิตชีวาเช่นคำว่าสู้มันเขียนว่าสู้พอบอกว่าเราก็สู้สู้ไหม ก็น่าสู้แรงสู้ไปสู้คนเดียวแล้วกันดันั้นเสียงต้องมีการปรับตามข้อความด้วยให้ภาษาชาวบ้านบอกว่าให้น้ามนมิติของเสียงอยากเป็นเสียงเรียกเขาเรียกโมโนโทนดังนั้นข้อความไหนหนักแน่นต้องใช้เสียงหนักข้อความไหนนุ่มต้องใช้นุ่มปรับเสียงให้ดีเสียงเปลี่ยนไม่ได้เพราะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่เสียงปรับและตกแต่งนะ อย่างเช่นตำแหน่งใหญ่ก็ต้องทำเสียงให้มันดีเพราะตำแหน่งใหญ่เสียงต้องหนักแน่นกว่าตำแหน่งเล็กถ้าเรานึกถึงภาพในคนอย่างพลเอกวิจุตันรุชาแล้วคนณว่าต้องเสียงยังไงเคยดูท่านพลเอกวิจสัมภาษณ์นะทำไมบอกไม่แล้วไงไม่เห็นเลยเขาใช้มากเนี่ยนายคนร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นมะลังซาใจเนี่ยนะนายคนทำไมไอ้แท็กซ์ถามมาคนนี้นี่มันไม่ใช่เสียงในคนนะเสียงมือนี้ แม้จะเป็นคนเสียงเล็กก็ต้องปั้นให้เป็นเสียงใหญ่ถ้าเป็นในพลนนะ่ะไซนเนี่ยในคนใช่ไหมไซน์เน่ยนในคนที่ไหนเสียงแบบนี้ไม่ใช่เด็กคนนะนี่เขาเรียกปั้นเสียงนะต้องปั้นเสียงเพราะบางทีเสียงแหลมเสียงทุ้มเนี่ยเราแก้ไม่ได้นะเราทนแหลมทนทุ้มเนี่ยมันแก้ไม่ได้แต่เราปั้นได้เราปั้นให้มันคราบได้เพราะนั้นปรับเสียงตามเนื้อหาบรรทัศน์ของไทยแต่โบราณตกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนือ้อมีชัยเบาหน้าที่เรารักษาซึ่งไปทะลึ่งพรวดเลยพูดถึงพ่อแม่ก็เข้มแต่ท้องนุ่มลงมหน่อยเพราะคงไม่ได้รัก <c oughs> ก็บอกว่าพ่อแม่ทุกคนหวังอย่างเดียวจากลูกคือยามแก่เท่าหมายเจ้าเฝ้ารักใช้ยามป่วยไข้หมายเจ้าเฝ้ารักษายามถึงวันล่วงลับดักชีวาหวังลูกยา ปิดตาคราสิ่งจันก็นุ่มลงม,ม,มานิดหน่อยแต่ยังเข้มข้นอยู่เพราะว่าต้องการให้คิดถึงแม่พอพูดถึงความรักก็ต้องแผ่วๆกระสาวกระาหน่อยก็ต้องบอกว่าคำว่ารักเรื่องจะรอเป็นตัวแรกแล้วก็แต่ออกจากรอเป็นกอไก่ไม่หันอากาศพาดกลางวางหัวใจ จึงจะได้คําว่ารักสลักสวงก็ต้องคาวาสาวคาสาวคำว่ารักเริ่มจากวามตัวแรกมาทังรักเลย่ะต้องกรักก็ต้องคุดพองแผวไอ้มันใจสั่นๆกระเสากระเาะหน่อยใช่ไหมใช้เสียงผมรักคุณยิมรักไหมรักอ่ะรักไหมตกลงว่ารักหรือจะถักฆ่าตายผมรักคุณนะรักมากๆมันเออแล้วเวลาเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากทั้งคำแเสียง เสียงทั้งนั้นมาไม่ไม่มันลุกมาลุกไมนมันเดี๋ยวก็ต่อยกันลุกมาเลยแลต่อยขลุนไม้หลังตึกนะต่อยไม่ลงนะเสียงแบบนี้มันสงสารงั้นใช้เสียงดีๆเหอะมีคุณภาพนะจริงทะเลาะกันเมื่อไหร่ใช้เสียงอ่อนๆเนี่ยเดี๋ยวหายมาไม่ว่าไหวคิดเองป่าวอ่อนเสียงอ่อนเลยแข็งนะใช้เสียงดีๆมีคุณภาพนะพัฒนาเสียงไม่ยากหนึ่ง เสียงต้องดังชัดทุกถ้อยคําเริ่มอ้าปากพูดกับใครจําไว้ว่าต้องให้เขาได้ชัดตั้งแต่เริ่มจนจบจะก,กี่นาทีก็ตามกี่ชั่วโมงก็ตามภาษาชาวบ้านคือถ้าเปิดวิทยุความดังเบอร์ห้าต้องเบอร์ห้าตลอดจนจบโดยส่วนมากมักจะหายไปในลำคอตอนท้ายประโยคสวัสดีครับท,ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านอันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่จวันนี้ได้มีโอกาสได้มาบรรยายกับทุกท่านฟังสิ่งบางย่านี้จะบรรยายถึงตับทีท่สำญพูดถึงมีสิทีคุ้ท่ทา ในการเสริมเราเนี่ยมันมาไม,ามาหมายไมหายมันก็ฟังแล้วหดหงิดนะดังดังให้ใหายสองคือเสียงจะต้องถูกวรรณยุกสามัญเอกโทตรีจัตวาลน,นี่คือวรรณยุกของภาษาไทยอย่าผิดเพี้ยนวรรณยุกปัจจุบันนี้ชอบพูดผิดเพี้ยนวรรณยุกเพี้ยนมากผู้หญิงเพี้ยนน้อยผู้ชาย ที่เพี้ยนมากผู้หญิงไม่ได้ว่าไม่ได้ตำหนิผู้หญิงแต่เสียงที่เพี้ยนมักจะมาจากเสียงโทนสูงมากกว่าโทนต่ำโทนต่ำไม่ค่อยเพี้ยนเพราะเสียงผู้ชายส่วนมากจะเป็นเสียงเสียงโทนต่ำมันจะเพี้ยนยากแต่ผู้หญิงจะเพี้ยนเยอะและมักจะเพี้ยนเป็นมายุกตรีทั้งสิ้นมีผู้หญิงคนหนึ่งจัดงานเลี้ยงเกิดที่บ้านพอแขกมาเต็มบ้านก็ขึ้นเวทีกล่าวต้อนรับแขกก็บอกว่าสวัสดีค่ะทั้งผู้มีเกียรติวันนี้ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้มาในงานทีาเกิดเข้าในชั้นในวันนี ขอให้ท่านทาตัวให้สบายเหมือนบ้านของท่านเองสำหรับอาหารหวานน้ำนี้ที่จะเตรียมบดกล้วยแล้วเพื่านบดกล้วยกินไหมคือเลยว่าบดกล้วยบดกล้วยถ้าบดกล้วยเคยกินก็บัญชีบดกลว้ลวยไม่เคยกินกล,ล้วยรู้จักแต่กล้วยไม่รู้จักทำไมจะต้องบ้านท่านช่วยด้วยที่เราก็บ้านก็บ้านที่ก็ที่เราก็เราก็ขข้อมีข้าราชการในกรมท่านหนึ่ง ออกไปเดินออกไปเดินงานที่จังหวัดกำแพพชรเขามีงานเลยกำมพพช์ด้วยไข่ข้าราชการกรมก็เป็นคนฝรั่งที่พอจะพูดไทยได้ก็ด้วยความที่อยากจะปฏิสันาาสถานกับแม่ค้าอยากจะพกับแม่ค้าก็เลยหึงแม่ค้าวันนี้คนมากมาเป็นพิเศษเลยข้า่ปีใหม่แม่ค้าแม่ค้าวันนี้เป็นงานวันกวนไขน่เ้อแม่ค้าก็บอกก็เป็นงานวันกวนไข่มันก็ทุขคดนี่แหละ ไปพูดภาษาผิดเพี้ยนเขาเรียกว่าผิดเพี้ยนอักขระนั้นอยา่าไปเพียยเพ้ยนอย่าไปเพี้ยนรันยุ์บ้านกับบ้านที่กับที่เราก็เราก็อก,ก,ก็มันเพียเพ้ยนโทรทัศน์กงเพี้ยนวันนี้เวลา18บดนาฬิกาสาสนาทีนี่คือภาษาที่ถูกวันนี้เวลา18บดนาฬิกาสสบนาทีท่านนายกรัฐมนตรีได้ออกเดินทางจากทำเนียบรัฐบาลไปที่จังหวัดปทุมธาน, mm hmm. นีเพื่อเนี่ยเพี้ยนมันยุบหมดเลยนะ นั้นอย่าให้เพี้ยนนะให้มันเป็นเสียงมานในยุคที่ถูกต้องสามคือเสียงจะต้องถูกสั้นยาวเรียกว่าทีฆะรักษทีฆะคือรากเสียงยาวรักษาคือรากเสียงสั้นดาวกับดาวไม่เหมือนกันขาวกับเขาสาวกับเสาราวกับเราข้าวกับข้าวไม่เหมือนกันข้าวเหนียวเม็ดยาวข้าวเจ้าเม็ดสั้นไม่ว่าสั้นหรือยาวมันก็ข้าวเหมือนกันถูกไหมข้าวเหนียวเม็ดยาวข้าวเจ้าเม็ดสั้นไม่ว่าสั้นหรือยาวมันก็เข้าเหมือนกัน บางกับบางเหมือนกันไหมบางกับบางเหมือนกันไหมบางคือคือตอบไปแล้วมันสร้างสรรค์หน่อยสิบางคือบางจะถามทําไมละบางคือบางตอบไปที่มันสร้างสรรค์หน่อยสิบางคือเรียกว่าแบบบางคือบางบางคือไม่หนาเออบางคือไม่หนาสร้างสรรค์หน่อยบางอ่ะบาง คือมองไม่เห็นมาใครถั่วขายเถื่อนอะไบ้างคือมองไม่เห็นลมๆแดดๆเรื่องบ้างขายถั่วเลยครับขายถั่วมันอะบ้างไม่ใช่บ้างเฉยมีครูพึ่งวัสดุยางละไมที่ร้านขายยาบะเลยมันใกล้โรงเรียนกลัวนักเรียนเห็นอายบางทีเขาแก่ถ้าแก่เป็นคนจีนเนี่ยถ้าแก่ซื้อถุงยางละไมหน่อยบังบัง่อยนะถ้าแกก็เดิมอยู่ถุงยางละไมนื่องจากอะไรวกขายมวัตหลายพี่เจ้าบังขนาดไหนว่ามันก็มีแต่บังบังเหมือนกันทั้งนั้น มีดัากระฉี่และยื่นเลย,อยโอ้มีบังขนังใช้ไหมมาละเลยเห็นเลยเพราะไม่เขาจการระหว่างคาว่าบ,บางกับคาว่าบังถูกสร้างถูกยาวใช้ดีๆนะใช้ก็คือใช้ไม่ใช่ใช้เงี้ยได้ก็คือได้ไม่ใช่ได้อย่างงี้แลว้วทรทตับผิดมาละเปิดรายการมาสวัสดีครับมันมีที่ไหนสวัสดีครับมันมีสวัสดีครัคบคำพทดครับ,คบมันไม่กบมันลงคําสั้นไม่ใช่คํายาวลาสวัสดีคับ ลากทำไงวะน่ารำคาญหมูรักที่สุดค่าก็จบแล้วจะมาฆ่าอย่าเงี้ยมันน่ารำคาญนะนั้นมันผิดทั้นผิดยาวให้มันถูกสั้นถูกยาวประการสุดท้ายของเสียงที่จะพัฒนาให้มีคุณภาพคือเสียงจะต้องมีศูนย์ต,ต่ําเขาเรียกว่า intonation มีเน้นมีย้ำเน้นหนักและก็เน้นเบาเพราะหนักกอสตา์การมันเหมือนคลื่อนน่ะสิ่งใดมีคลื่นสิ่งนั้นยังไม่ตาย คนไข้นอนนิ่งมีห้องไอซรู้ได้ไงว่ายังไม่ตายมันมีคลื่นหัวใจใช่ไหมถ้ามันโทรศัพท์เรียกญาตัวอุ่ปวังสมบลงนล้เพราะไม่มีคลื่นเสียงเรียกเขาเรียก่าเสียงตายพอรู้ถึงเสียงตายแวบแรกที่คนไทยเริ่มมเก้ถึงเสียงเสียงพระเทศพระสวดก็จริงอ่ะพระเทศสวดไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลับครึ่งสลาทุกทีทำไมก็พระใช้เสียงตาย จะสวดให้กดน้ำอ่ะอ่าเพลยนกดน้ำไม่โยมขอเราตั้งท่ารับขึ้นเลยนิยทาวริวะหามุราภิรมุเรนติสะคารังเอวะเมงวายโทตินังเนยานะมมกบาติเราจะกดน้ำอีนจิตตังโมจิตตังหัวปักพื้นหลับตามท่าไปเลยเปลี่ยนวัดใหม่วันนี้สวดเหมือนกันแต่วัดน,นี้ใช้สูตรที่ต่ำแม้แปลไม่ได้ก็ยังน่าฟังอ่ะเรียนกดน้ำน,นะ เราตั้งท่าตักขึ้นยะตทาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาครังเอวะเมวะอิตโตทินนางเปตานังอุปกะปะติอิชิตตังปฏติตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสพเพปุเรตุสังกับปา จันโทปนระโสยะหามาิโชติระโสยะทา่ามันน่านกลัวกว่าแบบแรกตั้งเยอะเนี่ยคือเสียงนะสังเกตไหมว่าวัดสวนมันฟมงเป็นฟังสังเกตไ่มเพราะวัดพระวพสวนอยากสวนตามมันนะวัดสวนไม่อยากสวนเพราะวัดสวน โยอซวังสัมมาทัมดวทโวิชาญาสัมมันนี well, ้มันก็ไม่อยากสวดตามเพราะว่าสวดโยโซภะวอรังสัมมาสัมพุทโธมันเหมือนทำนองดนตรีมันก็อยากสูดนี่คือเสียงนะเพราะฉะนั้นใช้เสียงที่มีคุณภาพดีๆอย่าเป็นเสียงเรียกเสียงตายเพราะถ้าเสียงเรียกเสียงตายมันไม่มีคุณค่าไม่น่าฟังง่ายๆเลยนะเคยเห็นพีซีที่อยู่ตามหน้าบูตตาม้างไหมนั่นแหละคือเสียงตาย คือถ้าเสียงถ้าเสียงตายโมโนโทนมันจะรำคาญหู<ม>ดูเหมือนมันมีนิตินะแต่ไม่ใช่เพราะมีโทนเดียวสวัสดีค่ะวันนี้พูญของเรานะคะออกมาออกพูญครั้งนี้มีสินค้าลดราคาเต็มที่และมีของแจเกเยอะค่ะเข้าร่วมสนุกดได้เลยนะคะเนี่ยเขาเรียกว่ามีเสียงสูงเสียงต่ำอ่ะครับตอนนี้ในะ,ะรารร่าง้านมาเปิดพูญนการเราะะอยู่ในกันสามวันในะคะขออนุญาตเดินทางานมีของแจกของแจเนี่ยเนี่ยคือโมโนโทน มันฟังแล้วราคางหูแล้วเราจะเจอแบบเนี้ยทั่วประเทศแม้กระทั่งพื้นที่ที่อยู่หน้ามอนต์โชก็เป็นอย่างนี้มันเป็นโมโนโทนที่มาฟังแล้วไม่น่าฟังเนะเพราะนั้นปรบนับดีๆถ้าเราจะนำสื่อสินค้าการุณาให้มีมโนโทนไอ้เจ้าทฤษีการุณาให้มีมิติและมันจะบรรยายแล้วมันจะ,นนจะสินค้าจะดูดีเมื่อสินค้าชนิดเรานําเข้ามาเป็นพิเศษเนี่ยเสียงมันน่าเป็นพิเศษสินค้าเี้่รเรานําเข้ามาเป็นพิเศษเป็นมนาตรฐานบา,นางๆเลยนะถ้าไม่มีมาตรฐานเราไม่สั่งเข้ามามันเรียก เึ่งเรียกแบบนี้มันอาจจะเราคิดว่ามันเหมือนมีมิติแต่จริงไม่ใช่นะเรื่องใช้มิติองเสียงดีสุดท้ายคือจังหวะถ้อยคําดีเสียงดีจังหวะต้องดีเลยเพระจังหวะเป็นตัวกำกับสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกให้เหมาะจอบเหมาะสมลงตัวและสวยงามทํางานมีจังหวะจะสำเร็จงานทุกงานดําเนินชีวิตมีสมบัติจังหวะจะมีความสุขในงานดำเนินชีวิต แล้วถ้าผิดจังหวะมาอะไรปั๊บก็เสร็จทุกทีล้มเหลวในชีวิตล้มเหลวในงานเพราะผิดจังหวะแม้กระทั่งการที่จะเข้าไปแนะนําเพื่อนสักคนหนึ่งถ้าผิดจังหวะเพื่อนก็ขอบคุณที่แนะนําถ้าผิดจังหวะเพื่อนก็บอกไม่ต้องมาซ้ําเติมขู่ท,ทั้งที่เราพูดเหมือนเดิมเพราะนันผิดจังหวะจังหวะนี้จะต้องปิดกระขายให้ปิดทันทีจังหวะนี้ไม่ปิดยาเพิ่งปิดยังไว้ก่อนสอวันสองวันให้เขคิดหน่อยแล้วค่อยตามทีหลังเพราะถ้าไปเร่งปิดจังหวะมาอลารแล้วปิดปั๊บเขา,เาไม่เอาเลยเขาไม่เอา แต่ลูกค้าคนไหนถึงจังหวปิดให้ปิดเลยไม่ต้องรอพัทลอเดี๋ยวเขาลังเลพอลังเลมาแล้วปั๊บไม่ปิดปิดไม่ได้จบเลยไม่น่าเลยลู้ยิ่ปิดตั้แต่วันนั้นดีกว่ามันจะเสียดายซึ่งมันเสียดายแล้วมันกลับมาไม่ได้แล้วให้ถุงจังหวัดการพูดเหมือนกันต้องถูงจังหวัดถึงจะน่าฟังถ้าผิดจังจหวัดก็ไม่น่าฟังเบื้องต้นคือจังหวัดก็งคงที่ความเร็วในการพูดต้องเร็วคงที่จะเร็วขนาดไหนแล้วแต่ท่านเถอะแต่ว่าต้องเร็วคงที่ถ้าเร็วช้าเร็วช้าเร็วช้าเหมือนเอาง่ายๆพูดติดอ่ะ ตอนตอนที่จาได้ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปจอนไม่ได้ก็ติดติดเป็นขั้นเป็นตอนพอาจาได้ก็ปุ๊บปุ๊บเงี้เาเรียกเร็วช้าเร็วช้าแล้วมันจะฟังละปาเหมือนฟังดนตรีอ่ะถ้าดนตรีจังหวะเพลงไหนมันฟังง่ายมันเต้นง่ายใช่ไหมอย่างจังหวะทั่วไปตึ้ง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 ต นี้เต้นง่ายไปเจออายุเจอรักเต้นยากตึกตึกตึกโอ้เย้ตึกมันไม่รู้จะโชจังหวะอะไรเพราะว่ามันจับจังหวะไม่ได้อะเพราะนั้นจังหวะก,การพูดสําคัญมากจังหวะก,การพูดที่ดีสุดคือการพูดจบประโยคที่มันอึดอัดไม่อยากฟังเพราะเป็นการพูดที่ไม่จบประโยค จังไ่ได้ว่าจะประโยค์มันจะยาขนาดไหนก็พยายามประคับประคองการพูดไปแม้มันจะยาขนาดไหนก็อย่าหยุดทันทีเพราะถ้าหยุดผิดตอนผิดจังหวะมันอาจจะทำให้ขาดตอนขาดช่วงเข้าใจผิดได้เพราะฉะนั้นประโยชน์ยาขนาดไหนประคับประคองจนกว่าจะจบประโยชน์แล้วถึงจะหยุดแต่ถ้าประโยชน์ไหนสั้นพูดได้หยุดขึ้นหยุดเลยแต่ถ้าประโยชน์น้นมันยาพนักรุณาประคับประคองดีๆเพราะถ้าหยุดกลางตอนกลางช่วงมันอาจจะเข้าใจผิดหรืจะผิดความหมายก็ได้เพราะฉะนั้นแม้มันจะยาขนาดไหนอย่าหยุดเด็ดขาดถ้ายังไม่จบประโยชน์ นี่คือการพูดที่ถูกจังหวะวันนี้เวลา18.30นาทีพระท่านในายกมนตรีได้เดินทางออกจากที่พิพิาภัไปยังจังหวัดปทุมธานีเพื่อดูแลเกี่ยวกับน้ําแล้งอย่างนี้เขาเรียกจบประโยคที่ได้ยินบ่อยๆทุกวันนี้ก็คือวันนี้เวลา18.30นาทีรัท่านนายกระฐมนตรีได้เดินทางออกจากที่พิพิบาลไปยังจังหวัดปทุมธานีทําไมต้องจปทุมธานีทําไมไม่ปทุมธานีเพราะมันเป็นคำคำ และในการติดต่อสื่อสารหรือการนําเสนอของเราก็ตามบางทีถ้าเราพดูดติดติดขัดขัดมันก็เหมือนกับการพูดที่มันหยุดเป็นช่วงๆมันขาดเป็นช่วงไม่จบประโยคก็น่าราคาญเหมือนกันงนั้นต้องประครับประคองความความความการพูดเราให้ถูกจังหวะดีๆแม้ข้อมูลจะเยอะขนาดไหนอย่างน้อยพยายามประครับประคองให้มันจบประโยคไปแล้วกันแล้วมันจะทําให้การฟังง่ายและฟังสบายหูนี่คือเรื่องตินจมดัดปรับดีๆนะฟังสบายหูก็คือหนึ่งเชื่อคําสอพภาษาสระส ให้พูดแต่ำดีสองพยายามปรับปรุงถ้อยคำภาษาให้ชัดเท่าใจคำเพราะถ้าผิดชัดเท่าใจคำเมื่อไรความหมายอาจจะผิดเหมือนกันเราทุกคนต้องรักทรัพย์สินของบริษัทก็รักเราทุกคนต้องรักทรัพย์สินของบริษัทขมโมยทุกวันเราสั่งขโมยเพราะรักคือขโมยรักคือดูแลนี่คืออักขระนะพยายามปรับให้ชัดสามเสียงต้องดีต้องใช้คุณภาพเสียงให้มีคุณภาพยิง่ง้ะไครเป็นคนที่เสียงหน้าฟังอยู่แล้วได้เปลี่ยนนะ สุดท้ายก็คือพยายามให้พูดถูกจังหวะลงจังหวะให้ดีแล้วมันจะมีคุณภาพในการพูดสูงอยากให้การพูดของเราต้องบกพร่องด้วยจังหวะที่ผิดพลาดทั้งๆท,ที่เสียงก็ดีและอักขระก็ชัดน,นี่คือฟังสบายหูไม่ได้จะถามให้ฟังสบายหูมีไหมเลยสัองไปใจที่จะต้องรู้คือดูสบายกลากับพาสบายใจซึ่งเป็นส่วนสำคัญเดี๋ยวมาฟังตอนบ่าย ตอนนี้อีกห้าทีเที่ยงพอดีเขาแจ้งมาว่าถ้าเรื่องหลังเที่ยงจะมีเรื่องอะไรกินเพราะวันนี้กลุ่มเยอะเพราะนั้นเราชิงกินนะตอนนี้สเ1ดนาฬิกาหั่นสัก45ทีงชั่วโมงกลับมาพร้อมกันเจียงศิลป์ห้าเชิญครับเชิญครับ ขอเบอร์จูน่อครับเธอลองร้องเพลงหน